นะครับตำหนักปู่ใหญ่วานอนเปิดทุกวันครับปีใหม่ไม่มีหยุดนะครับมากราบไหว้ปู่ขอพรได้ที่นี่หนาวไหม หนาวครับ15องศาครับตอนเย็นเนี่ยหนาวจัดเลย นะครับตอนนี้กำลังลุ้นโชคลุ้นลาภกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนาะจะเป็นวันส่งท้ายปีใครที่ยังว่างเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ปู่สักหน่อย นะเพื่อเอาสิริมงคลนะ ใครที่ว่างนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเรียกอัญเชิญเทวดาลงมาแล้วก็ไหว้ปู่ นะครับนอนในถ้ำเนี่ยเข้าไปไม่ได้เมื่อคืนผมฝันเห็นพ่อผมมาแล้ว เรามาซอยแล้ว41เลยเห็นแท้ ถ้าออก41ผมขอสัก12ป๋องแป้งนี่เทใส่เลย เทผมจะไปรถตัด จัดมาเลย ก็ ดูครับนี่กำลังเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกับแม่ๆกันไหม ไปดูตัวเลขกับแม่ๆกัน
อาจารย์นำสวดนะเวลาอาจารย์สวดอาจารย์สวดช้าๆดิฉันจะตามอาจารย์ทุกครั้งเลยอาจารย์สวดเร็วเร็ว
อ๋อไม่ทันเหรอครับสวดไม่ทันเหรอ
แล้วสมัย ปีกายเนี่ยที่อาจารย์บอก
ครับ
ผมจะสวดแล้วนะคะจะให้ผมต้มเสร็จก็จะเอาน้ำผังเนี่ยแตะให้อาจารย์เติมที่โทรศัพท์อ่ะ
อ๋อแต่มือถือครับ
พอปีเนี้ยเรียงลายมาเลยบอกอยากให้ทำแบบนั้นอีกอ่านหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ ครับ อ๋อ อ่านไม่ทันแม่ก็สวดมันไม่มีคนสวดด้วยผมก็เลยไม่รู้จังหวะ
ใช่ จะ อาจารย์สวดฉันก็พนมมือแต่ฉันสวดไม่ทันแล้วอาจารย์สวดเร็วมาก
ครับ ครับ เดี๋ยวสาธุเอาเด้อมา
ก็เห็นสวดทีไรก็พนมมือจนจบเลย
ฉันน่ะเปิดดูจนหลับไปเองทิ้งโทรศัพท์
โอ้หลับคามือถือ
มีตอนหวยก็ไม่เข้าก็สงสารอยู่นะ
ครับโดนด่าประจำผม
อย่าไปสนใจ
วันที่หนึ่งนะแม่อาจารย์ไลฟ์สดวันที่หนึ่งคืนวันที่หนึ่ง
นะ
ใช่ไหมอาจารย์
มืออื่น
มืออื่นมือวันที่หนึ่งมันออกวันที่สองวันนี้แล้ว
วันที่สองก็ไลฟ์ก่อนวันที่หนึ่ง 1 วัน
คนจะถูกว่าตรงหนึ่งไง43นั่นก็เห็นอยู่
โอ้ครับ
พอเขียนซื้ออีกตัวนึกไม่ได้ดวงมันไม่ได้อย่างอาจารย์พูดเลย
ไม่ได้อย่างว่า
อีกตัวอะไรนะคิดไม่ออก
21เนี่ยเอาหมดเลย
แล้วอาจารย์ส่งไอ้ใบแดงอะมันเที่ยงแล้วซื้อไม่ได้ฉันยัง
ครับ
ถ่ายไว้เลยที่อาจารย์แคปมาแคปนั่นน่ะ
ใจดีได้21เนี่ย ผมชอบมากงวดก่อน
วันนี้สาธุขอให้เข้าเต็มๆนะ
สาธุครับ
ไม่แล้วอาจารย์จะได้ด้วยอ่ะให้อาจารย์ฉันไม่อยากตัวเองอ่ะ ให้อาจารย์ทำเข้าแล้วได้ตาม
ถ้าเข้ามันก็จะบารมีเพิ่มขึ้นมันก็จะเริ่มกลับมาครับ
ใช่
เหมือนปีก่อนแล้วเนาะเข้ามาสำนักยากเลย <laughs> ใช่คนเยอะมาก
อาจารย์ให้ลูกน้องเช็ดเก้าอี้ได้แล้วเนี่ย
เก้าอี้เก่าหมดเลย
ปล่อยเก่ามันเลยของใหม่ๆนั่นน่ะ
ใช่ ครับ <laughs> ไม่มีคนนั่ง
เอาผ้ามาคลุมมันก็ยังดีมันกรอบนะ
ครับ เดี๋ยวผมสั่งลูกน้องทำความสะอาด
อ่านคอมเมนต์ไม่หมดนะครับ
แต่เห็นตั้งแต่447นะว่าเฮ้ยหวยอาจารย์เข้าแล้วแต่ไม่ได้ซื้อหรอก
ครับโอ้547ตอนนั้นเหรอแล้วก็มา 43ครับ
เข้าข้างล่าง หวยใต้เข้าล่างไม่ถูกไปแล้วเพราะรุ่นก่อนมันเข้าข้างบนไง
ครับ ครับ ครับ
วันนี้ฉันก็กลัวเป็นข้างบนสองได้ข้างล่าง100เดียว
ครับ
ก็ยังดีตัด
ผมอ่ะในคลิปผมขอปู่ล่างก่อนเพราะว่า ลุ้นบนมันตื่นเต้นไป
แต่ลอตเตอรี่มันเข้าล่างมันก็ดี
ครับใช่ใช่เหมือนผมได้29ใบไอ้งวด43แม่ผมมี100ใบแต่ว่ามันออกบนไงไม่ได้สักบาท
ได้ใบ
<laughs> ครับ
ของหนึ่งซื้อได้ใบ
อ๋อ ครับ
แล้วถูกใต้ดิน100
ครับ
ไปชวนหลานว่าเฮ้ยงานปู่ไปกัน เขาไปหารถ
ครับ
มีคนที่มาด้วยเนี่ย
ดีมาไหว้ปู่ปีหน้าจะได้เป็นเศรษฐีด้วยกัน <laughs> วันนี้วันดีนะเนี่ยเราส่งท้ายปีแล้วก็ปีหน้าเป็นเศรษฐี
โอ้ขอให้เป็นเศรษฐีเถอะรับรองไม่ทิ้งอาจารย์หรอก
<laughs> ได้เห็นผมหัวขาวแน่นอนวันนี้ ผมไปท้าปู่มาแล้ว ในคลิปนั้นท่านก็มาขำแบบจนผมตกใจอ่ะที่มีเสียงหัวเราะนะผมก็เลยมั่นใจหนักงวดก่อน แต่งวดนี้มันหลายอย่างอ่ะ14เหมือนผมไปเตะบอลผมก็ยังใส่ได้เสื้อเบอร์14ผมก็ไม่ได้เลือกเอานะครับ ไปจุดธูปผมก็ได้ตัวนั้นแหละ <laughs> ผมก็ได้184ขอล่างก่อนเลยปู่เด้อ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ปู่นะตอนนี้ แต่ละคนก็คนยังอยู่ในสำนักเยอะอยู่นะครับ
มา
อันนี้คนก็เดี๋ยวนะผมแพนกล้องให้ดู คนออกไปหมดแล้วครับเพราะว่าผมรับเสร็จแล้ว นะครับก็ยังนั่งเต็มอยู่ในถ้ำในอะไรก็เยอะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปกราบขอพรเพื่อเป็น สิริมงคลเนาะสิริมงคล ฮะ จุดได้ตัวเดียวกันอีกที ฮะ เราไปดูครับ
41
41อีกแล้ว
มาอีกแล้วนะครับ 41นะครับเนาะ
อ้าว
มาสิ่งหนึ่งแล้วไม่มาล่าง
กำลังลุ้นครับกำลังดู
ลอตเตอรี่
นี่ไง441ของใครไง
ของแม่
ว่า
บ่ของแม่11141
141โอ้นี่นะครับลุ้นตัวเลขกันนะครับมันมีตัวเลขสวยๆนะครับมี4 แล้วนะครับ
มั่นใจเลยว่าป่ะเนี่ย
ทำไมฟันไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
หนึ่งจริงๆ
641
641ครับโอ
นั่น
้
จาก 41 มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้อง 641
ซ้อมไว้ซ้อมไว้41 เอ้
เอ้ย ผมเป็นบ้าแทงวันนี้เอาไปปัวในเด้อขันเขาวันนี้
เก้าละ เก้าอะไรก็ได้ละ
นี่นะครับ
โอ้โหจุดได้641นะครับเนาะออกแล้วเดี๋ยวทุกคนผม
41
ต้องไปถ่ายหน้าจอมาให้ทุกคนดูดีกว่า
แค่นี้หวยก็อั้นแล้วนะอาจารย์มันลงลายไปเยอะเดี๋ยวจะอั้นกันใหญ่นะ
อันนี้เป็นเนี่ยรูปล่าสุด ของพี่เขานะครับ641เห็นแล้ว นะ641 6กับ9ตัวเดียวกันนะครับก็เป็น941นะครับเห็นไหม41มาอีกแล้วทุกคน ดู
ไม่รู้
นี่
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
นะครับมาอีกแล้วมาเรียกความมั่นใจ ปีหน้าเราจะรวยกันแล้ว
4ครับนี่
ขอบคุณครับ641อันนี้คือเห็นแล้วตัวที่สอง
4 4 6 1แล้วก็417
417 417ก็มี
417อีก
414แล้วก็1 167
โอ้ตัวนี้เข้าออกนั่นเลยเนี่ย417นี่
มันไม่หมุนได้ก็ได้สี่
มีตั้ง 4114มีตั้ง 7447
ได้ 741นะมาหมุนที่
ใช่
หมุนก็ได้741อีก
ของแม่บอกเนี่ย
ไม่ใช่
741น่ะ
อันนี้สูงที่84นะ
ครับ
ไปหมุนที่ดูเนี่ย
ครับหมุนในถ้ำ
ได้741
โอ้ยมาเลย4114ตอนนี้แบบเรียกความมั่นใจผมว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะอวยพรปีใหม่ให้หน่อยครับทุกคนอ่ะเม้นอวยพรปีใหม่หน่อยเดี๋ยวผมไปไล่อ่านย้อนหลังนะ เม้นอวยพรปีใหม่ให้หน่อยครับ เนาะเม้นอวยพรปีใหม่ให้ผมด้วยเมื่อไม้นี้น่ารักอ่ะไอ้เบิ้งเสียงโคตรชัดตัวนี้หน่อย
วัฒนธรรมนะ
แม่นครับ เขาฟังเบิ้งอ่ะเสียงชัดเติบแจ๋วเลย นะครับเนาะอ่ะ เม้นให้หน่อยนะครับเม้น FC โคราชค่ะสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ผมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับอวยพรปีใหม่นะครับมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนี่แล้วนะครับเราก็จะได้ต้อนรับ ปีใหม่นะครับปีใหม่วัน
ลอยไปสำนักตอนบ่อยู่ปังมากกลับมาได้ราว89กับ99ค่ะเอาลอยมากหัวครับชอบมากค่ะ14ผมก็จุดได้184แล้วของผม <laughs> ผมไปเตะบอลผมก็ยังได้เบอร์14เตะกับดาราไงครับเมื่อวานนี่เดินจะไม่ไหวอยู่เนี่ย ตื่นขึ้นมาโห
คุณคำมูล
คนไม่เคยออกกำลังกายไปเล่น
ดูไลฟ์สดอาจารย์นะครับพรุ่งนี้นะครับ
ลูกศิษย์ไปเชียร์เต็มยิ่งอายเขินเลย
อาจารย์ต้องออกกำลังกายมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงวันเนี้ย
ครับช่วงนี้ไม่ได้ออกมา5
จะได้มี
เดือนแล้ว
จ้า
แต่ก่อนเนี้ยผมฟิตประจำเพราะว่ามันมีสนามฟุตซอลไง
หลายอย่างตีกันมากนะครับ
มันเข่าหลุดแล้วก็เลยพักไป
บางอย่าง ขนหัวลุกเลยนะครับ ตั้งแต่ลูกอยู่
เราน้ำหนักเยอะตอนนั้นแต่ว่า
โอ้โหตี
ก่อนหน้านี้แม่ผม หลังที่แม่มาหาแล้วก็